บัดนี้วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด เป็นวันที่ ห้าสิบสอง ข้าพเจ้านาย Chaiwat C. Penkonrromde ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักขวาเรสุ อัคราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจารูเปคิริสิขรตเตจันตลิเควิมาเนทีเปรเตยคาเมตารุวนาคหาเนเคหวัตุมเหเขเตภุมมาจายันตุเทวาชลธาลวิสเมยคาคันธพนาคาติทันตาสันติเกยังโมริวรจนัง สาธโวสาธโวเมสุนันโตธัมมโสนากาโลอยังปทันตาธัมมโสนากาโลอยังปทันตาธัมมโสนากาโลอยังปทันตา บทที่สองบทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะ บทที่สามบทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมสัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ บทที่สี่บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หกบทสวดสัจจกริยคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสติงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะ อรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสคัญจะอัตโหจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตตะโหสีอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสติงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจายัมนุนามยปิเยนะภควาเทนุปสังกมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเก ปัจเจกคาถาภาสยมาติอัตโขตาเทวตาสยถาพินามะภลวาปุริโสสัมมชิตังวาปะหังปสารยะปสาริตังวาปะหังสมิชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเอเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอาทังสุเอกมันตังทิทาโขเอกาทวตาภควโตสันติเกเอมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหาอิมังสมสมยังทักขิตายวะอปราชิตสังคันติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตตภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกมะ กังสุสารทิวะเนตานิคาเหตวานินทริยานิรคันติบันทิตาติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเขตวาปริคังอินทคีลาโอหาจมาเมชาเตจารันติลุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตะ สุสูนคติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยกิจิ พุทธังสรณังคตาเสนะเตขมิสันติอปายภูมิปหายามนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาอิภิกขุอมันเตสิ เยภุเยนะภิกขเวทัสสโสโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนยาภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงเตอติตะมัทนังอรหันโตสัมมาทาเตสัมปิภควันตานังเอตระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสยถาปิไมหังเอตระหิอา จิกิสสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกานานังนามานิตังสุนาถสาธุกังมานะสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สีโลกมนุษย์กัสสามิยถาภุมาตทัสสิตาเยขิตาหิริพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวสลินาโลมหังสาวิสัมปโนโอทาตมนะสาสุธาปวิปสันนามะนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมตยิสถาสวเคสสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานันทภิกขโว เตตะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเอสัมปาตุระหุยานังอามานุสานะทัสสนังอเปเกสตมัทธคงสหัสสังอาถสตริงสตังเอเกสหัสสานังอานะอามานุสานมัทธสงเอเปเกนันตมัทธคงทิสาสภาพุตาอาหุง ปัญจสพังอภิญญายะววะคิตวานัจคุมาตโตอมันตยิสถาสวเกสสเนระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานันตภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคิราหิเอนุปุพโสตสัตตสหัสสาวายะขาภุมากัปปิลวัฏวาเอติมันโตชุติมันโตวานะมันโตยัสสิโนโมทัมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานังชาสหัสสาเหมวตายะขานานัทวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวานะมันโตยัสสิโนโมทัมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานัง สัตตาคิราติสหัสสายคานานัตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวานาวันโตยสัสสิโนมันธมานาภิกโมภิกุนังสมิติงวนังอิเจเตโสสะโสละสหสหัสสายคานานัตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวานาวันโตยสัสสิโนมันธมานาภิกโมภิกุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายคานานัตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวานาวันโตยสัสสิโนมันธมานาภิกโมภิกุนังสมิติงวนังคุมพิโรราชคหิโกเวปุลสานิเวสนังพิญโยนังสัตตสหัสสังยคานังปยิรูปัสสติคุมพิโรราชคหิโกโสภคาสมิติงวนัง ปุริมะจะทิสังราชาทาตารโถภาษาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสะภาโวอินทนามามหาภลาอิติมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมนะมนาภิกโม ภิกขุนังสเมติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมทานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสะภาโวอินทนามามหาภลา อิติมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสเมติงวนังปัญจฉิมันจะทิสังราชาวิรูโภปักโขปสาสตินาคนังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิทัสสะภาโวอินทนามามหาภลาอิติมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสเมติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิทัสสะภาโวอินทนามามหาภลาอิติมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสเมติงวนังปุริมาทิสังสตระโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโกกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชา สมันตาตรุโตทิสาทัลลมนา อัทังสุวเนกปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาหุวัจจนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิพุโตสหจันทโนกามเสโทจักินุมันทุนิมันทุจปนาโทอุปมัญโยจเทวสุโตจะมาตาลิจิตเสโนจัคันทพจนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะทิมพโรสุริวัชชะสาเอเตจันเยจราชโนคันธภาสหราชุพิมนธมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูนาภาษานาคาเวสาราสหตัชคาคัมภาลัสตตราอาคูปายาคาสหยาติพิยานมวนาทตรถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวโนมหานาโคโสภคาสมิติงวนังเยนะคราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปกิวิสุทจักขู เวหายสาเตนะวะนามัชฌปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานะมาสิสุปันนโตเคมมกาสิพุทโธสันหาหิวจาหิอุปวยันตานาคาสุปันนาสารณมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราอสุราสิตาภัตตโรวสวัสเสเตอิริมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมา อสุราธานะเวคสาเวปจิติสุจิติจะปหารโทนมุจิสหสัตัญจะปริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสันนหิตวาปนิเสนังราหุทาพัทธมุปะขมุสมโยธานิพันธเตภิกุนังสมติงวนังอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถคมงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยสสาสหเมตตากรุณากายิกายกูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยัสสิโนมัทมานาภิกมุภิกุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลิจะอาสมาจะทุยเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตา อคตานิปุรคิตวะอาคูมันทวาลาหกาวะสุนังวสโวเสโทสกโกปะคาปุรินทโททัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยัสสิโนมัทมานาภิกมุภิกุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสาภูเทวาชาลมัคคิสิคาเรวะอาริทกาจะโรชาจะอุมาปุปะนิ ภาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอานิชกาสุเรยะรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสสากายา ตเพนานาทวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยัสสิโนมัทมานาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังสมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาหิทาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอาถาคูหริโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานันทวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยัสสิโนมัทมานาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนัง สุกากรุภาอรุณาอาคูเวคณสาสหโอทาตะไคหาปโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหาราคชาสิสกาจะยสัสสิโนธนยังอาชาปชุโนโยทิสาภิวสติทัสเสเตทัสสทากายา สัพเพนานัทวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยัสสิโนมัทมานาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนัง เคมิตาสุสิตายามากตกาจะยสัสสิโนสพิตกาลามเสถาโชตินามาจาอาสวานิมานรติโนอาคูอัตคูปรานิมิตาทัสเสเททัสทากายาสพเพนานัทวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยัสสิโนมัทมานาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังสัทเถเทเทวนิกายาสพเพนานัทวานิโนอิธามันวะเยนะอาคันชงเยจันเยสติสาสหปวุตชาติมคีลังโอคตินะมะนาสวังทักเขโมคตารังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภามาปรมัตโตจะ ปุตตะอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจาโสภคสมิติงวนังสหัสพัมมโลกนังมหาพมาทิ พิติทัตติอุปมโนชุติมันโตพิสมากายโยยสสิโสทัสเสทาอิสระอาคูปเจกวสวัตติโนเตสัญจมัจจโตอาคา หาริโตปริวาริโตเตสะ สพเพอภิกันเตสินเทเทเวสภามะเกมารเสนาอภิกามิปัสสะกันหสามันทิยังเอถะคันหถาพันธสาราเคนะมัทธมาตุโวมมันตังปริวาเรธามาโวมุจิถะโกจินังอิติตถามหาเสโน กันหาเสนังอเปสยิปานินาตาละมาหัจจะสรังคตวานะเพระวังยถาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุวาทติสังกุโทอาสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาอาโทอมันตยิสถาสาวเกสัสเนระเต มารเสนาอภิกันตาเตวิชานันทภิกขโว เตตะอาตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนาวีตะราเคหิปกามุงเนสังลมปิอิชโยสพเพวิหิตสังคมาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสวกาเตชะเนสุตาติ บทที่แปดบทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภควาพาราณสียังวิหรติอิสิปตเนมิคทาเยตตะโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิเทวเมภิกขเวอันตาปปชิเตนะนะเสวิตพายโยจายังกาเมสุกามาสุขัลลิกานุโยโคหิโนธัมโมโปตุชนิโกอนาริโยอนัตสานิโต โยจายังอัตตกิลมะฐานุโยโคทุโขอนาริโยอนัตสานิโตเอติเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมมัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียนกรณีอุปสมายะอภิญญายะสมุทายะนิพพานายะสังวัตติกตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียนกรณีอุปสมายะอภิญญายะ สมุทายะนิพพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัตถังหิโกมัคโคเสยติทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโว สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียนกรณีอุปสมายะอภิญญายะสมุทายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปาริเทวทุกขโสมานะ สุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขอัมปิชังนะลภติตัมปิทุกขังสหิเตนะปัจจุปทานขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคะสหคตาตตตตราพินันทินีสยติทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจัง โยตัสสะเยวะตัณหายะอาเสสวิราคะนิโรโธจาโคปะตินิสโคมุติอนาลโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอัตถังหิโกมัคโคสยติทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันตุเตสุธัมเมสุจักขุงทปฏิยานัง อุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนันตุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทปฏิยานังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชา อุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนันตุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทปฏิยานังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโก อุทปฏิอิทังทุกขังสมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันตุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทปฏิยานังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโก อุทปฏิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตพันติเมภิกขเวปุเพอนันตุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทปฏิยานังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชา อุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังอปาหินันติเมภิกขเวปุเพอนันตุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทปฏิยานัง อุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิอิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันตุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทปฏิยานังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิวิอโลโกอุทปฏิตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตพันติเมภิกขเวปุเพอนันตุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงทปฏิยานังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปนิทังทุกขสนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทปฏิยานังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิอิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอโลโก อุทปฏิตังโขปนิทันทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตพันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณัง อุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปนิทันทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเว ปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิวินังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิยาวะเอวัญจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวัสสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนวิสุทธังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังไตเขาภิกขเวสเทวเกโลเกสมาละเกสัพพมะเกสัสสมณพามนิยาปชายะสเทมนุสยะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญญาสิง จะโตจะโขเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาสสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอาตังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาละเกสพามะเกสัสสมณพามนิยาปชายะสเทมนุสยะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจญาสิงญาณัญจปนะเมทัสสนังอุป ปาทิอากุปปาเวมิมุติอายามันติมาชาตินัตถิฐานิปุณพโวติอิธามโวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันตุไอมัสมินจะปนะเวยกรณสมิงปัญญมาเน อายสมันโตโกนทัญญสวิรชังวิตมัง วิตมะลังธัมมจักขงอุทปฏิยังกินจิสมุทัยธัมมังสัมพันตังนิโรธธัมมันติปวัติเตจะภควตาธัมมจักเกภุมมาเทวาสัพธัมมนุสาเวสุงเอตัมภควตาปานานะสียังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังสัมมาจักกังปวัติตังอปติยังสมเนนวาพามเนนวาเทเวนวามาเรนวาพัมมุนาวาเกนะจิวาโลกสมินติอุมาทานังเทวานังสัทธังสุตวา จาตุมหาราชิกาเทวาสัตตมนุสาเวสุงจาตุมหาราธิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัตตมนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัตตมนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัตตมนุสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมารรติเทวาสัตตมนุสาเวสุงนิมารรตินังเทวานังสัทธังสุตวาปารณิมิตวะสวัตติเทวาสัตตมนุสาเวสุงปารณิมิตวะนปารณิมิตวะสวัตตินังเทวาสัทธังสุตวาธัมมกายิกาเทวาสัตตมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภานานะสียังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัติตังอปติยังสมเนนวาพามเนนวาเทเวนวา มาเรนวาพามุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติอิติหะเตนะขะเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะพัมมโลกาสัทโทอภุตคัจคัจจิอายัญจะทัสสะอัสสีโลกธาตุ สังกัมปิสัมปกัมปิสัพพเวทิ อัปปมาโนจะโอราโรโอภาโสโลเกปตุระโภสิอติกเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโขภควะอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยอัญญาสิวะตะโพโกนทัญโยติอิติหิหังอายสมะโตโกนทัญญสะอัญญาโกนทัญโยเทวนามังอโหสิติบทที่เก้าพุทธานุสติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวนุสานังพุทโธภควาติ บทที่สิบธรรมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโยปนยิโกปัจจตังเวทิตโพพิญญูหิติ บทที่สิบเอ็ดสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุป อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติบทที่สิบสองสักกัตตวา สักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังตมังวรังหิตังเทวมนุสายังพุทธเตเชนะโสตินานาสัตตุปตวาสเพทุขาวูปสเมนตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสถังตมังวรังปริราหุปสมนังธรรมเตเชนะโสตินานาสันตุปตวาสเพพยาวูปสเมนตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสตินานาสันตุปตวาสเพโรคาวูปสเมนตุเต บทที่สิบสามพระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตังพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสจาสพังระสังเยปิวิงสุนาราสภากันทังกราทโยพุทธาอัตวีสตินายกาสเพปฏิติตาเมหังมัตเกเตมุริสาสราสีเสปฏิติโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิติโตไมหังอุเรสปคุณาคโรหัตเยเมอรุโรโทสารีปุโตจะทักขิเนโกทัญโยปิติภาคสมิงโมคคลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราคุรา กัสสโปจะมหานาโมอุภาสงวามโสระเกเกสโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปภังกโรนิสิตโนสิเรสัมปันโนโสวิโทมุนิปุงคโวกุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิสาสีกุณากโรปุณโนอภุมาโลจาอุปาลีนันทสีวลีเทราปัญจอิเมชาตานาลาเตเตละกามะมะเสสาสิติมหาเทราวิชิตาทินาสาวกาเอตาสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสิระเจเชนะอังคมังเคสุสันทิตาทรตังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตกัง ทัชคังปัจโตอาสิวาเมองคุลิมาลกังคันธโมรปริตัญจะอาตานาติยสุตกัง อากาเสชทนังอาสีเกสาปการสันทิตาชินานา นาวรสังยุตตาสัตตปากาลลังกตาสวาตาปิตาทิสัญชตาปาหิรัชตุปัทวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตาชินเตชะสาวสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินะปัญชระมัจฉันติวิหารตังมหิตาเลสัทธาปาเลนตุมังสเพเตมหาปริสาสภาอิเจวมันโตสุคุโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธมานุภาวปาลิโตจรามิชินปัญชเรติ บทที่สิบสี่บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสสมัภินิมิตสาวุธันตังคริเมคารังอุทิตาโครัสเสนามารังธานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาโพตุเตเชยมังคลานิ มาราติเรกมภิชุยุทธิสสะภารติงโครัมปนาลวกมะคมัทตยะขังคันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาโพตุเตชยมังคลานินาราคิริงคชวรังอติมัตตภูตังทาวคิจักกมัสนีวสุธานุนันตังเมตังปุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาโพตุเตชยมังคลานิอุคิตขตมติหัตตทุธานุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังทีพิสังฆมาตโนชิตวามุนินโทเตชะเตตันเตชะสาโพตุเตชยมังคลานิกัตตวานะกัตถมุทรังอิวะคัพพินิยาจินยายทุตถาวจานังชยกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาโพตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกทวาทะเกตุมพาทาพิโรปิตมนังอธิอันตภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโท ชันเตชะสาโพตุเตเชยมังคลานินันโทปัตนันทพุชคังวิพุตังมเหติงปุตเตนะเถระพุชเคนะธมาปยันโต อิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาโพตุเตเชยมังคลานิทุกขาหัตถิติพุชเคนะสุทัตตหัตตังปมังวิสุทธิชุติมิติปกาภิกานังนานาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาโพตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชัยละมังคละอัตถคาถาโยวจโนทินัสเนสรเตมตันทีหิตวานะเนกวิวิธานิจุปัตถวานิ โมขังสุขังอิทัคอิทิคะเมยนโรสปัญโยปหาการุณิโกนาโทหิตายะสัพพปานินาปุริตวปารมิสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัเทนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลปาราชิตปัลลังเคสีเสปตวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลัง สุปปตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุจิตทังสมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวจกัมมังปทักขินังปทักขินังปโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานะละวันตเตปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุ สัทธาโสติภวันตุเตโหตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต บทที่สิบห้าปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเป คะเรโพธิคะเรตหิงหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปุชิตาโสถิงกรนเตทวิหารมันทะเรเถระมัชฌะจะมัชฌานวกาจะภิกขโวจะสารามิกาทานปฏิอุปสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชะลาภุชาเยปิอาจะอันทะสัมภวาสังเสทชาตาอัตโวปปาติกานิกานิยังธรรมวรังปาติจเตสเพปิทุกขสะการนตุสังขยังธาตุเตรังสตังธัมโมธัมมัทธราชปุคลา สังโฆโหตุสมโควะหัตถายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสธัมโมสเพปิธัมมจาริโนพุทธิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปะเวทิเตปัสสนาโหนตุสเพปิปานิโนพุทธศาสเนธัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทวปวัสตุวุธิภาวายสตานังสามิทังเนตุเมธานีมันตาปิตาจะอัตระชังนิจังรักขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชานุปชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบหกเทวตาอุจโยชนะคาถา ทุกขปตาจะนิทุกขาพยปตาจะนิพยาโสกปตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมภสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายาไสลังละขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาบทที่สิบเจ็ดสุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเหนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเหนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเหนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเหนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเหนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเหนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเหนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเหนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเหนะรักขังพันธามิสัพพโสด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ